จ้า คนสวย สวยที่สุดเลย แป้นสวยมาก น่ารักนะครับ น่ารักด้วย ว้าวรู้ตัวด้วยนะ โอเคนะ วันนี้อยู่ที่นี่นะลูกนะ มีโรงให้ช้างได้อยู่แล้วนะ ตอนนี้นะ นะแป้นนะ จ้า สวัสดีครับ ตอนนี้ตอนเย็นนะครับ บรรยากาศวันนี้วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ผมก็จะได้เห็นว่ามีช้างอยู่ในโรงนะครับ ผมนี่ครับมีสี่เชือกนะครับ อยู่ในโรงตรงนี้นะครับ เพราะว่าโรงช้างเราค่อนข้างที่จะแคบๆมากนะครับ ผมก็อยู่ด้วยกันได้ไม่เยอะพอนะครับ เพราะว่าช้างไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่นะครับ ผมแต่ก็ผูกห่างกันไว้นะครับ วันนี้เราก็จะมาหาน้องเอ่อคุณทรัพย์เรานะครับ ผมนี่นะครับ อยู่ข้างบนนู่นไง วันนี้เราก็ย้ายมาอยู่ในโรงนะครับน้องมีโรงช้างแล้วให้อยู่นะครับ ถ้าฝนตกเราก็ย้ายมาอยู่ในโรงครับ ถ้าฝนไม่ตกเราก็มาอยู่ข้างบนนู่นนะครับ ผมอ่ะเราไปหาน้องคุณทรัพย์กันหน่อยนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง ลูกสาวของเรานะครับ วันนี้มาอยู่ในโรงนะครับ ผม โอเค เราไปหาน้องกันเลยนะครับ ผม แม่แป้นของเราสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณสวยว่าไงลูก สบายดีเปล่าสบายดีไหมโอ้สบายดีอ่ะลูกอ่าชอบไหมลูกอยู่ในโรงชอบไหมว้าวชอบเลยลูกโอ้ยชอบเหรอโอ้นี่ไงน้องฝนตกไม่ยอมออกจากโรงเลยนะอยู่ในโรงช้างตรงนี้แหละอ่ามีความสุขดีเนาะใช่ไหมลูกโอ้หลบฝนด้วยเนาะแป้นแป้นคนสวย หิวยังลูกหิวยังอ่าน้องดื่มน้ำไปแล้วเนาะวันนี้อยู่ในโรงนะอย่าตากฝนนะมีโรงให้อยู่แล้วนะนะแป้นอยู่ในโรงนะลูกห้ามออกมานะฝนตกนะเข้าใจนะอ๋อจ้าเดี๋ยวเราเอาจะเอาหญ้าไปให้น้องดีกว่านะโอเคนะครับนี่หญ้าน้องอยู่ตรงนี้แหละเราก็เตรียมไว้แล้วว่าไงน้องแป้นแป้นหิวยังลูกหิวยังหิวยังโอ้ทำไมเอามีขาด้วยนะครับผมน่ารักจังเลยน่ารักมากลูกน่ารักสุดๆเลยจ้าโอ้โอ้มีงอนด้วยมีออดออดอ้อนด้วยหิวยังหิวยังโอ้หิวแล้วเหรอลูกโอ้โอ้ให้พ่อก่อนหน่อยมาก่อนหน่อยเร็วก่อนหน่อยอืมหิวแล้วเหรอฮะกินดีๆนะกินดีๆนะ จ้า อ่าหนูรู้ตัวไหมเป็นช้างที่น่ารักที่สุดแล้วนะรู้ตัวเปล่า นะรู้ตัวเปล่า รู้ตัวด้วยเหรอลูกอ๋อ นะ วันนี้พ่อก็จะพามาอยู่ในโรงเวลาฝนตกนะเข้าใจนะ นะแป้ง จ้าถ้าฝนไม่ตกเราก็อยู่ข้างนอกเนาะ ใช่ไหม จ้าโอเคนะเราก็ถ้าฝนตกนี้เราก็พาน้องมาอยู่ในโรงนะครับ เพราะว่าโรงตรงนี้ก็จะคับแคบมากนะครับนี่นะครับจะเสาจะ ถี่มากเลยนะครับเมื่อก่อนจะเป็นที่ไว้ แหย่งนะครับผม อ่าแหย่งที่บรรทุกหลังช้างนะครับจะมาไว้ตรงนี้นะครับทีนี้เราก็รื้อหมดเลยนะครับแต่โรงเราไม่รื้อนะครับก็เลยอาจจะติดขัดกันหน่อยนะครับผม นี่นะแต่ก็อยู่ได้นะแป้งเนาะ อยู่ได้ไหม อยู่ได้นะลูกเนาะ จ้า มาพ่อกอดเลยมามานี่ก่อน มานี่มา มาให้กอดหน่อยกอดหน่อยอ๋อ อืมให้กอดด้วย สุดยอดเลยน่ารักที่สุดเลยนะรู้ตัวเปล่า รักพ่อไหมลูกรักพ่อไหม รักพ่ออ๋อ อืม กินให้อิ่มนะลูกนะ กินให้ดีๆด้วยนะ จ้า คนสวย สวยที่สุดเลย แป้นสวยมาก น่ารักนะครับ น่ารักด้วย ว้าวรู้ตัวด้วยนะโอเคนะวันนี้อยู่ที่นี่นะลูกนะ มีโรงให้ช้างได้อยู่แล้วนะตอนนี้นะ นะแป้นนะ จ้าโอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้เราก็พาน้องมาอยู่ในโรงนะครับ ไม่ได้ตากฝนแล้วนะครับผมเรามีโรงให้ช้างอยู่แล้วนะครับในช่วงกลางคืนนะครับ เนาะชอบนะลูกเนาะ ชอบไหม หวังว่าคงชอบนะ จ้าโอเคนะวันนี้ก็อยู่ที่โรงอาการเนาะอันนี้จะเป็นโรงคุณทรัพย์แล้ว คุณทรัพย์จะอยู่นี่ตลอดนะ จ้าโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี หน่อยแล้วสวัสดีหน่อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนสวย บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายลูก จ้า กินให้อร่อยนะ นะ ฝันดีนะลูกนะ อยู่ในโรงก็นอนในโรงนะอย่านอนข้างนอกนะ จ้าน่ารักมากเลยนะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย